มาล้างหน้ากันด้วยว่านทิพย์นะคะ อันนี้ใกล้จะหมด แล้วเนาะใช้จริงเห็นผลจริงนะคะ ล้างหน้าใสไร้สิวนะคะ เพราะว่ามันจะ เอ่อทำความสะอาดได้รากลึกเลย คือแบบดึงออกมาหมดเลยที่ว่าเป็น แป้งเป็นอะไรที่แบบกันน้ำนะคะ ก็ลูบไปเลยค่ะ ลูบให้ทั่วไปเลยค่ะ ลูบให้ทั่วไปหน้านะคะ เราจะนวดนวดหน้าไปเลยก็ได้นะคะ ในคอก็ลูบขึ้น นะคะ เราก็นวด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  ปากก็นวดไปเลยค่ะ ลูบไปเลย ลิปก็ออกแล้วเห็นไหม แล้วก็ตรงแก้มเนาะ เป็นแป้ง เออ เป็น บลัชออนนะคะ ก็ลูบค่ะ เห็นไหม มันก็จะออกนะคะทุกคน ตาด้วยค่ะ ตานวดแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ ถ้าใครใช้ว่านทิพย์นะ ก็เป็นการนวดไปในตัวเลยทุกคน นวดขึ้นแบบนี้ ถ้าตรงหน้าผากนะคะ การนวด กดตรงนี้ นับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ลากไปถึงตรงนี้ห่างหัวคิ้ว นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็ลากไปอย่างนี้ ดึงขึ้นนับหนึ่งถึงสิบ อันนี้เคล็ดลับหน้าใสไปเลยนะจ๊ะทุกคนนะ แล้วก็นวดไปเลย แล้วก็นวดขึ้นนวดขึ้นนะจ๊ะ ทำไปเลย ทำไปเลยวนไปเลยค่ะ พอนวดดีแล้วเราก็ล้างหน้านะคะ แล้วก็เอาน้ำมาใส่ มันก็จะกลายเป็นน้ำนมนะจ๊ะ ไม่ทำลายเซลล์ผิวเราเนาะ คนที่เป็นสิว สิวดำ หัวดำ หัวแดง อะไรก็จะช่วยให้ ไม่เป็นแผลนะคะทุกคน เห็นไหม ก็ล้างให้มันออกไปเลย แค่นี้หน้าก็ได้หน้าที่ใสสะอาดแล้วจ้า ไปแล้วอาบน้ำแล้วนะจ๊ะ